รีวิวเครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis หรือว่าระบบ อาร์ โอ รุ่นกำลังผลิต สามพัน ลิตร ถึง สี่พัน ลิตรต่อวันนะครับ อันนี้มาติดตั้งเพื่อปลูกต้นกัญชานะครับ ก็แท้งนี้จะเป็นแท้งเก็บน้ำประปานะครับ เสร็จแล้วจะต่อมาผ่านระบบเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ รุ่นนี้จะให้กำลังผลิตน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ จะมีถังกรองเบื้องต้น สาม ถังนะครับ มีแมงกานีสคาร์บอนเรซิน มีเมมเบรนขนาด สามร้อย จี พี ดี กว้าง สาม นิ้วยาว สิบสอง นิ้ว สาม ตัวนะครับ จะมีมอเตอร์ปั๊มแนวนอน หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นปั๊มหนึ่งแรงม้าดูดน้ำดิบเข้ามานะครับ แล้วก็ดันผ่านระบบถังกรองเบื้องต้น สาม ถัง เสร็จแล้วมาที่ตัวเมมเบรนนะครับ สาม ตัวที่มีความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ ตัวนี้ก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำ อาร์ โอ น้ำบริสุทธิ์นะครับ ผ่านตัวคาร์บอนบล็อก แล้วก็ไฟที่โฟวัดอัตราการไหลของน้ำดีน้ำเสียนะครับ เสร็จแล้วน้ำดีจะถูกพักไว้ในแท้งน้ำนะครับ ไว้รอการใช้งานนะครับ ตอนนี้จะมีลูกลอยไฟฟ้าตัดน้ำเต็มนะครับ เสร็จแล้วตัวลูกลอยไฟฟ้าตัดน้ำแห้งในกรณีน้ำไม่มีในในแท้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำไหม้นะครับ ส่วนระบบตู้ control นะครับ เป็นระบบรีเลย์ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มีเกจวัดแรงดันของปั๊ม สอง ตัวนะครับ ขาเข้า membrane แล้วก็ขาออก membrane นะครับ นี่มี flow วัดอัตราการไหลของน้ำดีน้ำเสียนะครับ สองตัวนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการน้ำที่ อาร์ โอ ที่บริสุทธิ์มากๆนะครับ ในการปลูกต้นกัญชาหรือว่าเพาะเลี้ยงนะครับ กล้วยไม้หรือว่าสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการน้ำ อาร์ โอ นะครับ ไปผสมนะครับ ทำเครื่องสำอางนะครับ หรือผลิตยานะครับ หรือใช้งานในลักษณะอื่นๆ ที่ต้องการน้ำ อาร์ โอ ที่สะอาดมากๆนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมค่าติดตั้ง ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะครับ ค่าน้ำที่ได้นะครับ ก็จะมีค่า ที ดี เอส สารละลายไม่เกิน ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม นะครับ ซึ่งอยู่ที่แหล่งน้ำนะครับ ตอนนี้แหล่งน้ำก็กรองได้ทั้งน้ำประปาแล้วก็น้ำบาดาลนะครับ พอผ่านระบบนี้นะครับ ค่าสารละลายจะเหลือค่อนข้างน้อยมาก ใช้ดื่มกินก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำดีที่ลงถังเก็บน้ำนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าจะมีปั๊มนะครับ ออโต้ปั๊มหนึ่งตัวนะครับ ดูดจากถังน้ำดีเข้าไปที่ห้องนะครับ เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงกัญชานะครับ นี่ก็จะเป็นห้อง ด้านในนะครับ ก็จะเป็นแปลงปลูกต้นกัญชานะครับ ทำไมต้นกัญชาต้องใช้น้ำ อาร์ โอ ในการเพาะนะครับ วัชพืชทุกอย่างหรือว่าพืชต่างๆต้องการน้ำที่สะอาดนะครับ ก็จะทำให้ พืชผักนะครับเจริญเติบโตได้ดี ถ้าน้ำไม่สะอาดนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้รากเน่านะครับ แล้วก็ ผลใบก็จะไม่สวยงามตามที่ต้องการนะครับ ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ